สวัสดีครับ ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคนบ้านนอกพันเลาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ออกมาฉีดยางัวให้อ้ายนะครับ พอดีว่างัวเป็นโรคลัมปีสกินนะครับ จากที่เริ่มเป็นจากงัวใหญ่นะครับ จากแม่ตอนนี้ก็ลามมาสู่ลูกนะครับ ลูกก็ถือว่าอาการหนักนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเป็นกรณีศึกษานำกันนะครับสำหรับงัวน้อย งัวน้อยตัวนี้ก็อายุสิอยู่ประมาณสิ2 เดือนแล้วเนาะ มีงัวน้อยอยู่สองตัวคอกอ้ายก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ สภาพตอนนี้ก็เมื่อยแฮงเนาะ หลังจากที่ป้อนนมไปแล้วก็ฉีดยาเนาะครับ คือตอนแรกก็ไปตามหมอทางหมอประจำตำบลเพิ่นเนาะ อาการเริ่มแรกก็มีผื่นขึ้นมีหยัง เพิ่นก็ว่าบ่มียาฉีดเนาะ มันเป็นงัวน้อยเพิ่นบ่ค่อยอยากฉีดปานใด เพิ่นก็บ่มาเนาะ บ่มาแล้วก็ไปถามหมอ หมอตามหมู่บ้านเนาะ หมอตามบ้านก็ว่าบ่กล้าฉีดยาคือกันเนาะ ว่าเป็นงัวน้อยย้านมันตายเนาะ ก็เลยผ่านมาประมาณ 2-3 มื้อเนาะ ผื่นเริ่มหลายขึ้นเนาะ ผื่นหลายขึ้น ผมก็ได้ไปเล่นนำหมู่เนาะ พอดีว่าหมู่เลี้ยงงัวขุน หมู่ก็งัวน้อยก็เป็นคือกันเนาะ งัวน้อยก็มีอาการ เพราะว่าแม่เป็น งัวน้อยหมู่ก็ประมาณ 2 เดือนเนาะ เขาก็ฉีดยาเองเนาะ สำหรับหมู่ เขาว่าฉีดเลยเนาะ ฉีดได้ ก็เลยไปให้หมู่มาฉีดยาเนาะ สำหรับมื้อแรกให้หมู่ฉีดยาให้ แล้วก็ต่อๆ มาก็ได้ไปซื้อยามาฉีดเองเนาะ เป็นยาพวกยาลดไข้ ยาแก้บวม ลดอักเสบ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าอาการน่าเป็นห่วงเนาะ อาการหนักเลย เมื่อย มื้อนี้ก็ถือว่าเมื่อยลงแฮงเนาะ จากที่ยืนได้อยู่ก็พอป้อนนมป้อนยาได้นอนลงก็ถือว่าเมื่อยแฮงเนาะ เมื่อยแฮงก็ให้นอนพักก่อน ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดแล้วเนาะ ทั้งยากิน ยาทา ยาฉีด ฉีดทุกอย่างเนาะ เฮ็ดทุกอย่าง ตอนแรกก็นี่แหละครับแม่เป็นเนาะแม่เป็น แล้วลูกก็กินนมน้ำแม่เนาะ กินนมกินหยัง ตอนนี้แม่ก็ถือว่าอาการดีแล้วเนาะที่เป็นตุ่มเป็นหยังก็ แตกเป็นแผล แห้งลงแล้วเนาะแห้งลงแล้วใส่ยาใส่หยัง นี่นะครับ ถือว่าเป็นเบิดคู่โตเนาะสำหรับงัวคอกอ้ายมีอยู่5 ตัวตอนนี้ เริ่มแรกก็เป็น เริ่มจากแม่ใหญ่นี่แหละ ซุ่มแม่ใหญ่เป็นก้อนเนาะ แม่นี่ก็เป็นแล้วฉีดยาก็ ถือว่าเศร้าแล้วเนาะหายดีอยู่ กินยากินหยัง บ่ซึมบ่หยังคือเก่าเนาะ อีกแม่นี่ก็ เป็นคือกันเนาะนี่ อาการก็ถือว่า ยืนซึม ซึมอยู่2 มื้อเนาะบ่กินยากินหยัง มีน้ำมูกมีหยัง ก็ฉีดยา ก็ถือว่าหายอยู่เนาะกินยากินหยังได้ ปกติแล้วตอนนี้ ก็ผ่านมา ประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับที่ว่าเป็นตั้งแต่ที่เป็นมา สำหรับงัวซุ่มใหญ่ นี่นะครับพี่น้อง เห็นแล้วก็ลิโตนนะครับ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ เห็นแล้วก็น้ำตาสิไหลพู้นครับ แม่ก็เที่ยวมาเลี้ยมานี่เอาลูกเนาะครับ คนผู้สิซอยก็ หาวิธีสุดๆแล้วเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิหายบ่ ถือว่าอาการ หนักแล้วเนาะสำหรับงัวน้อย ฉีดยาไปแต่ละมื้อก็ มื้อแรกๆก็ ผมก็คิดว่าดีขึ้นอยู่เนาะอาการ จากที่ว่าไข้ก็ฉีดยาลดไข้ให้ ก็คิงเศร้าฮ้อนเนาะ มีอาการซึนขึ้นมาอยู่ แต่พอ เว้นมามือสองมือนะครับ ก็เริ่มมีอาการทรุดลงอีกนะครับ ทรุดลงอีกก็ได้ฉีดยาพวกยา ฆ่าเชื้อให้นำเนาะ แต่ก็บ่ได้ฉีดหลายซีซีเนาะเพราะว่าเป็นงัวน้อย ฉีดยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบลดบวมให้ สำหรับผมก็คือ ถ้างัวมีอาการก็คือ ผมคิดว่าเนาะครับเป็นงัวน้อยก็ ฉีดยาเลยเนาะฉีดยาป้องกันไว้คือเฮาบ่อย่าวางยาแห้งเนาะคันเห็นเป็นตุ่มเป็นหยังขึ้นมา ฟ้าวฉีดป้องกันไว้เลยเนาะ ผมว่าถ้าฉีดตั้งแต่แรกๆถ้ารู้ว่าฉีดได้ก็คือสิบ่เป็นแบบนี้เนาะ แต่ไปตามหมอเพิ่นก็เพิ่นบ่มาเนาะเพิ่นว่ามันบ่มียารักษา ต้องรักษาตามอาการก็คือ ถ้ามันเป็นไข้ก็ฉีดยาแก้ไข้เนาะ แต่มื้อที่ไปตามนั่นก็คือมันเป็นตุ่มแล้วเนาะเป็นตุ่มเป็นผื่นแล้ว แต่เพิ่นบ่มาก็ เลยได้ปล่อยไป เกือบ2 มื้อเนาะ แลงมื้อที่สองก็จั่งไปตามหมู่มาฉีดให้พอรู้ว่าฉีดยาได้เนาะ อาการก็เลยหนักแบบนี้เนาะ สำหรับตัวนั้นก็ฉีดตั้งแต่ ที่หมู่มาฉีดยาให้มื้อนั้นก็ได้ฉีดยาไปพร้อมเนาะ เป็นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยา ลดบวมลดอักเสบเนาะฉีดตั้งแต่มื้อแรกเลยเพราะว่าเห็นตุ่มขึ้นเนาะ ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นกรณีศึกษากันนะครับพี่น้องครับ ก็จักสิเฮ็ดแนวใดแล้วเนาะ ครับผม ก็ เป็นจั่งใดแน่เนาะครับงัวก็เป็นตะลิโตนเนาะครับเบิ่งแล้วก็น้ำตาสิไหลพู้นครับ สำหรับ ในคลิปนี้ก็ คือสิขอตัวลาไปก่อนเนาะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมครับขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ